สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bigglive บอกในเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือตัวนี้กันครับ True Alpha 5G มือถือที่เรียกได้ว่าเป็นมือถือเกือบแจกฟรีนะครับ ก็ราคาเห็นว่าซื้อกับ True นะครับ แล้วก็ติดโปร True ด้วย ราคาอยู่ประมาณหลักร้อยนะครับ มาดูกันว่ามือถือรุ่นนี้จะมีดีแค่ไหน แล้วก็มันอัปเกรดจาก เอส วัน มากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกันครับ
แล้วก็จะดาวน์โหลด เอาละครับ เราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับสำหรับ True Alpha ห้า จี นะครับ ข้อดีของมือถือตัวนี้เขาบอกว่ารับประกัน สิบห้า เดือนนะครับ เคลมกับ True ได้นั่นเองครับอ่ะด้านหลังมันจะมีสเปคบอกนิดหน่อยนะครับ ก็หน้าจอ หกจุดห้า นิ้วกล้องนะครับ สิบหก นะครับ แล้วก็มีแรมสี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จไฟ ยี่สิบ วัตต์นะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าค่อนข้างสเปคครบเลย มาแกะกล่องกันเลยนะครับ แต่ว่าที่จริงอ่ะมันเรียกว่า True Alpha ห้า จี แบบนี้มันก็ง่ายดีนะครับอ่ะพอแกะแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันภายในดีกว่านะครับ ว่าภายในของกล่องตัวนี้มีอะไรบ้างเอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับ ก็เริ่มต้นจากการค่อนข้างที่จะต้องสะบัดกล่องกันนิดนึงนะฮะ แต่ว่าถ้าเพื่อความสะดวกของผมเองแล้วผมขออนุญาตลอกพลาสติกตัวนี้ออกไปเลยนะฮะอ่ะพอเราออกไปปุ๊บนะครับ เราก็สามารถดึงกล่องได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ มันก็เป็นสุญญากาศอ่ะตอนนี้ดึงออกได้แล้วนะครับตึ๊บสิ่งแรกที่คุณจะได้เห็นนะครับ นั่นก็คือตัวเครื่องนั่นเองครับ ตัวเครื่องจะอยู่ด้านบนสุดนะครับอย่างที่คุณได้เห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็จะวางด้วยข้างๆเป็นโฟมนะครับอ่ะมันจะมีห่อตัวนี้นะครับ นี่ตัวเครื่อง โอ้โห ค่อนข้างดูดีนะครับอ่ะผมจะวางแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูชิ้นส่วนต่อไป นั่นก็คือแผ่นข้างในนี้นะครับ เป็นโฟมครับ ไม่มีอะไรครับ วางให้วางล็อกกับเครื่องได้เฉยๆแค่นี้ ต่อไปนะครับแกะจะยากนิดนึงเพราะว่าตรงนี้นั้นเป็นที่อยู่ของเข็มจิ้มถาดใส่ซิมนะครับ ข้างในจะมีอะไรนะครับ มาดูกัน อุ๊ปส์ ขาด <laughs> แล้วก็จะมีนี่ครับ เป็นคู่มือนะครับ ใบกสทช ใบรับประกันอะไรต่างๆนะครับ นี่ เอ๊ะ มีอันนี้ด้วย อันนี้รู้สึกก็จะเป็นแผ่นแม่เหล็กไว้สำหรับติดรถยนต์นะฮะ ซึ่งก็ติดกับเครื่องติดกับเคสแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างให้ของมาค่อนข้างครบนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสามกล่องเล็ก อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จที่ True นั้นให้มานะครับ มีกำลังนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วัตต์นะครับนี่ครับเขียนว่า ยี่สิบ วัตต์แบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างแรงดีใช้ได้เลยนะฮะ นี่ขนาดเครื่องบอกว่าเป็นเครื่องแจกฟรีนะฮะโอ้โหยังให้สเปคขนาดนี้โอ้โหแล้วเครื่องซื้อจะขนาดไหน อ่ะต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น หูฟังนะครับ เป็นหูฟังที่ มีการซีลมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับ นี่ครับเป็นหูฟังที่ไปช่องใส่ ไม่ใช่เพราะว่ามันมีช่องต่อไปนะครับช่องเสียบหูฟังไม่มีนะครับเป็น Type C นะครับ เป็นหูฟัง Type C แล้วก็ ข้างล่างนะครับกล่องข้างล่างตัวนี้นะครับก็จะมีนี่ครับเป็น สายชาร์จแล้วก็สาย Data นะครับ ซึ่งจะเป็นเอ้ย ซี ทู ซี เลยเหรอโอ้โห ทำเล่นไป ให้ของดีเลยนะครับเนี่ยก็เรียกได้ว่า True ค่อนข้างจะให้อุปกรณ์มาเต็มนะครับ ถ้าวางแบบ แบบนี้ครับแบบนี้ก็คือวางแบบ รื้อมันทั้งกล่องนะครับก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า ครบอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาตัวเครื่องกันดีกว่าครับว่าตัวของ True Alpha 5G นั้นนะ มันจะเป็นอย่างไร
เริ่มต้นจากรูปร่างหน้าตากันหลังจากที่เราเปิดกล่องกันนะครับ ก็จะสังเกตว่า True นั้นก็ติดตั้งฟิล์มกันรอยมาให้นะครับ กับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความไวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในส่วนด้านบนก็จะมีติ่งมาให้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีกล้องนะครับ กล้องหน้าด้วย แล้วก็ส่วนควบคุม Android จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ ทางรอบเครื่องนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีการตัดลวดลายนิดหน่อยนะครับทำให้มันสามารถที่จะดูเหมือนกับเป็นการแบ่งระหว่างครึ่งบนและครึ่งล่างอย่างชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ส่วนบนไม่มีอะไรนะครับ ก็ปล่อยเป็นเรียบๆทางด้านนี้นะครับก็จะมี ปุ่มนะครับ ปุ่ม power นะครับ พร้อมกับ ปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะครับ โดย สอง ปุ่มนี้ก็ยังเป็นปุ่ม capture หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ ทางด้านล่างนะครับ คือรุ่นนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ไม่มี ช่องเสียบหูฟังต่อไปนะครับ มันก็จะมีแค่ตรงนี้ครับ เป็นช่องใส่ซิมการ์ด แล้วก็ micro เอส ดี แล้วก็มี ยู เอส บี Type C แล้วก็มีลำโพงตัวเครื่องมาให้ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไมโครโฟนเล็กๆนะครับ ช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ มาดูกันว่า True Alpha ห้าG นั้นให้ช่องแบบไหนมานะครับอ่ะก็ขอเริ่มต้นจาก ช่องใส่ซิมสองนะครับ แล้วก็ micro SD นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีซิมการ์ดมาให้ หนึ่ง ช่องนะครับ โดยช่องนี้สามารถใส่ได้ซิมทั้ง True แล้วก็ ดี แท็ก ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือใส่ได้ทั้ง สาม ค่ายครับ ก็วิธีการใส่กลับก็กดลงไปแบบนี้นั่นเองครับ ส่วนทางด้านหลังของเครื่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ จะดูเหมือนกับเป็นโลหะแต่จริงๆคือพลาสติก มีระบบสแกนนิ้วทางด้านหลังนะครับ แล้วก็มีกล้องมาให้ทั้งหมด สาม ตัว เป็น เอช ดี Camera ด้วยนะครับ และมีโลโก้ True อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ภาพรวมของตัวเครื่องถือว่าน้ำหนักไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้เบามากนะครับ ก็เรียกได้ว่าคล่องมือใช้งานได้สบายๆด้วยมือเดียวแบบ อย่างที่คนต้องการกับมือถือในกลุ่มนี้นั่นเองครับ สำหรับฟีเจอร์ข้างในนะครับ ก็แน่นอนครับ มันก็เป็นมือถือที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีความลื่นไหลอยู่ประมาณนึง สเปคก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้ขี้เหร่แต่อย่างใดนะครับ หน้าตาก็ยังเป็น Pure Android นะครับ เน้นความลื่นไหลและความคล่องตัว เน้นความเร็วเป็นหลักนะครับ ก็มี App Drawer แล้วก็มีแอปพลิเคชันของ True ค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มี Google มาให้ด้วย ก็เท่ากับว่ามือถือตัวนี้ก็เป็น มาตรฐานทั่วไปนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูใน Setting กันนิดนึงนะครับ คือหน้าตา interface อาจจะดูแปลกๆในตรงของ notification เมื่อกี้นิดนึงนะครับ แต่ที่เหลือนะครับก็ยังคงเป็นแบบมาตรฐานทั่วไป มือถือตัวนี้รองรับความจำนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ มีแรมมาให้อย่างน้อยก็คือหก อ่า สี่ กิกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีชื่อว่า Dura Speed ก็คือต้องการที่จะเร่งความเร็วแอปไหนก็สามารถเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของความเป็นส่วนตัวการตั้งหน้าจอระบบสัมผัส อื่นๆอีกมากมายนะครับ สำหรับสเปคกล้องนะครับ ก็มาให้ทั้งกล้องหลังก็คือความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลในตัวหลักนะครับ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเลนส์ macro แล้วก็ สอง ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ depth sensor สำหรับรายหลังนะครับ แล้วก็จะมีกล้องหน้าด้วยนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล โดยทั้ง สอง กล้องจะรองรับการถ่ายวิดีโออยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate ครับ สำหรับในเรื่องของโหมดกล้องนะครับ ก็จะมี เอ ไอ มาให้ในโหมดหลักนะครับ การซูมของมันนะครับ ภาพนิ่งนั้นสามารถซูมได้สูงสุดสี่เท่านะครับ แล้วก็วิดีโอนั้นซูมได้สูงสุดสี่เท่าเช่นเดียวกันครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆมาให้เลือกด้วย พร้อมกับนี่ครับ มีโหมด เอ ไอ มาให้ด้วย ก็คือจะปรับเรื่องของโทนสีอัจฉริยะมาให้ วิดีโอนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นต่างๆค่อนข้างให้มาครบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งเรื่องของการเปิดปิดระบบการภาพสั่นไหวนะครับ ระหว่างเปิดกับปิดเนี่ยสังเกตว่าภาพมันจะมีการ crop เข้ามาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยังสามารถตั้งค่ากล้องได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แบบนี้ นอกจากนี้นะครับยังมีโหมดถ่ายภาพหน้าสวย มีโหมดแบบถ่ายภาพคิ้วอ่ะ คือคิ้วเลยก็คือมีฟังก์ชันต่างๆให้เล่นอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของสติกเกอร์และอื่นๆอีกมากมาย ฟิลเตอร์ต่างๆมีให้ครบนะครับ แล้วก็มีโหมดบุคคลละลายหลังมาให้นะครับ ก็สามารถปรับค่า F จากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี macro lens ก็คือเราสามารถที่ถ่ายภาพ macro ได้นะครับ โดยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะฮะ แล้ว macro ก็ยังซูมได้ด้วย อือหือ อะไรจะขนาดนั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ มีโหมดถ่ายภาพอื่นๆนะครับ สามารถกดจากด้านบนก็จะมีใส่ลายน้ำเป็น GIF Animation Time Lapse แล้วก็โหมด Pro นะครับ มาดูโหมด Pro ก็ปรับให้ทั้ง White Balance ไอ เอส โอ แล้วก็รูรับแสงนะครับ ก็สำหรับกล้องหลังก็จะมีลูกเล่นประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านของกล้องหน้ากันต่อครับ
สำหรับกล้องหน้านะครับ ก็จะมีลูกเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ก็จะทำให้ในเรื่องของการปรับรายละเอียดของภาพนั้นดีขึ้น แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆมาให้แบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราให้ดูในตัวอย่างของภาพนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของความงามนะครับ แล้วก็เลือก Beauty Mode ได้ประมาณ หก ระดับนะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้ครับเป็น Face Cube ซึ่งสามารถใส่รายละเอียดต่างๆได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่ว่าในตัวนี้เราจะไม่ได้ให้คุณดูนะครับ ให้ดูแค่ในของอ่าการสาธิตในฟีเจอร์ของกล้องก็พอ แล้วก็จะมีนี่ครับโหมดละลายหลังมาให้ด้วย แล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็สามารถที่จะถ่าย time lapse ถ่าย GIF แล้วก็ใส่ลายน้ำได้ด้วยครับ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของภาพดีกว่าครับว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนั้นน่ะมันทำได้แค่เท่านี้ครับ เจ็ดสองศูนย์ นะครับกับ สี่ร้อยแปดสิบ เท่านั้น ไม่สามารถที่ถ่ายได้แบบ Full เอช ดี นะครับ แต่ข่าวดีครับ เปิดระบบการสั่นได้ แต่ว่าพอเปิดปุ๊บ ภาพก็จะครอปมาลักษณะแบบนี้ครับ
ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นการทดลองซูมนะครับ ก็สามารถที่จะซูมได้สุดๆถึงสี่เท่านะครับ ก็จะเข้าใกล้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ อันนี้นะครับก็คือการถ่ายวิดีโอด้วย True Alpha ห้า จี นะครับโดยกล้องหน้าครับ ก็สังเกตว่าการเก็บรายละเอียดของมันค่อนข้างจะทำได้ค่อนข้างดีใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในที่แสงน้อยกันดีกว่าครับว่าในที่แสงน้อยนั้นมันสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือการถ่ายวิดีโอด้วย True Alpha ห้า จี นะครับในที่แสงน้อย ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มืดสนิทนะครับ แต่ว่าในการเก็บรายละเอียดนั้น ถ้าสมมติว่าไม่มีไฟด้านหน้าช่วยเนี่ย หน้าก็อาจจะมืดได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าถามว่ารายละเอียดที่เห็นตอนนี้เป็นไงถือว่าดีครับ
ส่วนสเปคขอเริ่มต้นจาก ซี พี ยู MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย การ์ดจอ Mali จี ห้าสิบเจ็ด แรม สี่ กิก ความจำในตัวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ไม่สามารถเพิ่มความจำได้ รองรับการเชื่อมต่อ ห้า จี Wi-Fi เอ ซี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง จี พี เอส เอ จี พี เอส แบตเตอรี่ขนาด สี่พัน มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จไฟ ยี่สิบ วัตต์ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องของทดสอบ benchmark กันครับ
ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ True Alpha ห้า จี นะครับ ก็จะมาพร้อมกับขุมพลังอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ มาดูใน benchmark นะครับ ก็ออกมานะครับ อันนี้เป็น AnTuTu Lite นะครับ เนื่องจากแรมมีแค่สี่กิกก็เลยจะต้องทดสอบเวอร์ชันนี้นะครับทำได้อยู่ที่ สามแสนเก้ พันเก้าร้อยหกสิบห้า คะแนนถือว่าสูงนะครับในเกรดนี้ มาดูอันที่สองนะครับ นั่นก็คือ Geekbench ไฟว์ นะครับ ก็ทำได้ Single Core ห้าร้อยสิบสี่ แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ก็ถือว่าไม่ได้คิวริคิเลแต่อย่างใดนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของกราฟิกนะครับ ก็คือ ทรี ดี Mark นะครับ ออกมาก็ถือว่าทำได้ใช้ได้อยู่นะครับ ในรูปแบบของตัวธรรมดาแล้วก็ Wildlife ปกติ แต่ถ้าเป็น Wildlife ที่เป็น Extreme ผมคิดว่ามันอาจจะต้องกระตุกอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับในส่วนของการเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมให้คุณดูประมาณสักสามเกมนะครับ โดยเกมแรกก็คือเกมนี้ครับ Asphalt เก้า Legend แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในตัวของเอ่อเครื่องนี้นะครับ เนื่องจากมีแรมไม่เยอะมากนัก อาจจะมีการกระตุกเกิดขึ้นอยู่บ้างแบบไกลๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้ามือถือรุ่นนี้นะครับ ที่เรียกว่ามือถือแจกฟรีนั้นจะมีประสิทธิภาพอย่างไรกับเกมนี้ครับเอาละครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาในเกมนะครับ จะบอกว่ามือถือรุ่นนี้ไม่มีโปรแกรมเกี่ยวกับการควบคุมและจัดการเกมนะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของความลื่นไหลของเครื่องนั้นก็มีให้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ benchmark เมื่อกี้บอกไปก็คะแนนก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้ขี้เหร่แต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้เราลองเล่นแบบแรกก็คือแบบตัวของ Touch Drive นะครับ ก็คือเป็นการสัมผัสด้วยหน้าจอนะครับ ก็ยังคงกดได้ค่อนข้างลื่นไหลและรวดเร็วอยู่ประมาณนึงเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Gesture Control นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ก็เห็นอาการว่าเอ้ยอาจจะมีกระตุกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะ Gesture Control ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะนะครับ คือคือเวลาเราโยกไปโยกมาเนี่ย มันยังคงแบบตอบสนองได้ดีอยู่นะฮะเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวนึงที่เอ้ยเล่นเกมได้นะ ขุมพลังตัวนี้กับ Dimensity เจ็ดร้อย นะฮะ เห็นแล้วเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นๆกันต่อดีกว่านะครับ ว่าเกมอื่นของในมือถือ True ตัวนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อครับ
I must leave no stone unturned.
Let's roll!
Ja. Ja. Ha.
Bam! Oni coming through! Never underestimate an Oni.
Leave it all to me. Motion to compel. Duh, duh, uh. Ha. Duh. Wrath of the flame. Ha.
Attaboy!
สำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ True Alpha ห้า จี นะครับ ก็รองรับทั้ง จี พี เอส เอ จี พี เอส เหมือนเดิมนะครับ มี Bluetooth แล้วก็เวอร์ชันของ Wi-Fi เป็น Wi-Fi ห้า นะครับ และที่สำคัญนะครับ นี่คือมือถือ ห้า จี อีกรุ่นหนึ่งที่มีราคาค่อนข้างถูกแล้วก็น่าสนใจไม่น้อยครับ แน่นอนว่าเราจะมา test ในเรื่องของ Speed Test กันครับ โดยเราจะกดของ True ห้า จี เลยนะครับ ก็แน่นอนครับว่ามันก็ให้ความเร็วที่สูงนะครับ แม้ว่าถ้าเทียบกับมือถือที่มีเกรดที่สูงกว่านี้ ความเร็วอาจจะห่างกันประมาณ สองร้อย เมกนะครับ แต่ว่าถ้าพูดกันจริงๆแล้วความเร็วเท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วต่อการใช้งานทั่วไปนะครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถ stream ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ตัว ห้า จี นั้นติดต่อสื่อสารได้โดยผ่านอินเทอร์เน็ตได้ค่อนข้างรวดเร็วทันใจอยู่ครับ ส่วน Wi-Fi นะครับก็เป็น Wi-Fi ห้า ดังนั้นความเร็วก็จะ drop ลงมานิดหน่อยนะครับ จากตัวของ ห้า จี สำหรับแบตเตอรี่นะครับ มีขนาดอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ โดยฟีเจอร์ต่างๆของแบตเตอรี่ก็จะมีต่างๆ เช่น ในโหมดประหยัดพลังงาน โหมดจัดการแอปนะครับ แสดงผลเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รายงานว่าการใช้ครั้งล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สามารถดูเรื่องของการเปิดว่าใช้งานแล้วอย่างไรได้ด้วยครับ ส่วนความอึดนั้นก็พูดเลยว่ามันค่อนข้างอึดใช้ได้เลยทีเดียว
สำหรับ True Alpha ห้า จี ในการทดสอบ พี ซี Mark นะครับ รันจากแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนเหลือประมาณ สิบเก้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำได้ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบสอง นาทีนะครับ ก็ถามว่าดีไหมก็คือสมตัวกับมือถือตัวนี้นั่นเองครับ สำหรับที่ชาร์จนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะใช้ ยู เอส บี Type C คู่กันเลยนะครับ สี่จุดสี่ ดังนั้นอะแดปเตอร์ก็เลยจะเป็นแบบนี้นั่นเองครับกำลังของมันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ โดยเราสามารถที่จะเสียบอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เข้ากับตัวของที่ชาร์จไป มันก็จะเป็นลักษณะการชาร์จขึ้นเร็วในลักษณะแบบนี้ครับ ในการชาร์จของเรานะครับ ก็ทำได้ง่ายครับ แค่นี้ครับ หนึ่ง เปิดตัวนี้มานะครับ แล้วก็ตอนนี้คือเอาที่หน้า home ก่อน จากนั้นเราเสียบนะครับ ตึ๊บ เนี่ยครับ มันจะขึ้นบอกว่าชาร์จไฟอย่างรวดเร็ว ขออนุญาตแคปหน้าจอนิดนึงนะฮะ ให้คุณดูเผื่อจะคุณจะได้ไปดูในส่วนของบทความนะครับ อ่ะ ในตัวของที่ชาร์จมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ คือมันจะบอกว่าใช้เวลาในการชาร์จเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ทำให้ไฟฟ้ามันเต็มแล้วนั่นเอง นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ของมันนั้นมีขนาดอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ก็เรียกได้ว่าชาร์จไฟค่อนข้างเร็ว แล้วสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะดันพยายามให้ที่ชาร์จนั้นนะดันขึ้นแบบรวดเร็วนะครับ บางทีใช้เวลาค่อนข้างต่ำ ตัวของมือถือรุ่นนี้นะครับ ก็มี setting นะครับของแบตเตอรี่ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบ Android ทั่วไปแบบนี้นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ได้เขียนว่าเอ้ยมัน ใช้ยังไงนะครับ ว่าใช้กำลังไฟเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็เพียงพอต่อการทำงานของตัวระบบชาร์จแล้วก็ถือว่ามือถือ True นั้นค่อนข้างให้ที่ชาร์จตัวนี้มาแก้มือจากรุ่นที่แล้วได้อย่างดีเลยครับ
สำหรับ โปรโมชั่นนะครับของ True Alpha ห้า จี นะครับ ก็เป็นไปตามที่คุณเห็นนี่ครับ เครื่องเปล่าแทบไม่ต้องคิดเลยว่าราคาเป็นอย่างนี้คุณจะซื้อตัวไหนดีนะครับ แต่พูดเลยว่าถ้าซื้อกับ True นะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท จ่ายรายเดือน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับชำระค่าบริการรายเดือนล่วงหน้าเกือบพันนะครับ สัญญา สิบห้า เดือนก็ถือว่าถูกใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็คุณจะได้เรื่องของโปรโมชั่นนะครับ ห้า จี Flexi Plus ด้วยนะครับ ก็คือ อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือ สิบห้า กิก แล้วก็มีเรื่องของโทร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในเครือข่าย แล้วก็โทรนอกเครือข่ายได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควร แต่ว่าแพ็กเกจนี้อาจจะยังไม่รองรับตัวของ อ่า ห้า จี แบบเต็มๆนะครับ ถ้าใครอยากใช้ ห้า จี แบบเต็มๆ อาจจะต้องไปดูโปรโมชั่นเป็นตัวอื่น ซึ่งราคาเครื่องอาจจะขยับขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เรียกว่าค่อนข้างคุ้มแล้วสำหรับคนที่ต้องการหามือถือรุ่นที่คุ้มค่าแบบนี้
หลังจากที่เราได้เห็นมือถือรุ่นนี้กันไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า True Alpha ห้า จี นั้นก็ถือว่าเป็นมือถือระดับ Entry Level ถ้าคนที่อยากจะเริ่มต้นจาก ห้า จี รุ่นนี้ถือว่าโอเคนะครับ ก็รองรับในการใส่ซิมปกติเหมือนกับมือถือทั่วไป แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้เรียกได้ว่าค่อนข้างครบถ้วนครบวงจรสำหรับมือถือรุ่นนี้เลยนะครับ แต่อาจจะไม่มีในบางฟีเจอร์ก็เป็นไปตามราคาของเครื่องนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ โปรโมชั่นของมันนะครับ ในการเปิดตัวก็เริ่มต้นกับราคา สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนั่นเอง แต่ว่า ถ้าคุณดูเวลาผ่านไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นเริ่มต้นของมือถือรุ่นนี้สำหรับคนที่อยากได้มือถือ ห้า จี เอามาลองแบบประสบการณ์ ห้า จี ในครั้งแรก แล้วก็ไม่อยากจ่ายเงินแพงมาก True ก็จัดมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ
เลือกซื้อได้เลยนะครับ รุ่นนี้พอจะเล่นเกมไหวนะครับ อย่างที่ผมได้ลองเล่นทั้งตัวของเกม Genshin Impact แล้วก็ Asphalt เก้า Legend ก็เป็น สอง เกมที่พิสูจน์แล้วว่าขุมพลังของเครื่องนั้นไม่ได้ด้อยเลย แล้วก็แถม Android เป็นตัวเต็มด้วย ฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากสำหรับมือถือเครื่องนี้ครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวใดนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bigglive เช่นเคยครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ